กู้บ้านว่าผ่านยากแล้วนะคะผ่อนยังไงให้หมดไวนี่ยากกว่าจริงค่ะ เพราะว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยดอกเบี้ยต่ำก็จริงนะคะ แต่ว่ามันผ่อนนานมาก สิ่งที่เราจะต้องมีต้องรู้นั่นก็คือความรู้ค่ะ และสิ่งที่เราควรจะรู้นะคะ นั่นก็คือ ต้องรู้จักแอปพลิเคชันนี้จ้า แอปนี้ค่ะ Financial Calculator นะคะ ซึ่งเราโหลดได้เลยใน iOS หรือว่า Android ค่ะ เราไปทำความรู้จักกัน ในนี้นะคะมีหลายฟังก์ชันมากๆ Retirement นะคะ เรื่องของการออมเงิน Compound Interest นะคะ ที่เราจะแนะนำใน Calculator นะคะ ซึ่งก็คือเครื่องคิดเลขที่เราจะนำไปคิดเรื่องของภาระหนี้จ้าถ้าเราอะกู้เงินไปเท่าไหร่นะคะ เงินต้นที่เรากู้นะให้มากรอกตรงนี้สมมติว่าพี่แต้วกู้ไป 2 ล้านบาท พี่แต้วก็เติมเข้าไป 2 ล้านใช่ไหมแล้วก็ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะ ให้เป็นดอกเบี้ยณปัจจุบันที่เราคำนวณกันมานะคะ ที่มันจะอยู่ในตารางเวลาเรากู้สินเชื่อ เขาจะแจ้งว่าเขาเก็บดอกเบี้ยเราเท่าไหร่ แล้วก็ loan term มันก็คือตัวระยะเวลาสูงสุดที่เรากู้สินเชื่อบ้าน สมมุติว่าเราอายุไม่ถึง 30 ปีเนี่ย เราจะกู้นานสูงสุดเอา 70 ไปลบนะคะ 70 ลบ 30 เหลือ 40 ปี คนที่อายุ 20 กว่าปีก็สูงสุดไม่เกิน 40 ปีนะคะ แต่ว่าบางธนาคารเนี่ยเขามีอายุในการกู้ช่วงอายุนะ ช่วงระยะเวลาในการกู้ต่างกัน ก็บางที่เนี่ย 30 ปี บางที่ 35 ปี ไม่ยากค่ะ แอปนี้ไม่ยาก สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการโปะต้นเข้าไปค่ะสมมุติว่าพี่โปะ 100 บาทละกันจะโปะเท่าไหร่ อันเนี้ยไม่สามารถแนะนำได้นะคะ เพราะมันอยู่ที่ความสบายใจของเราและเงินในกระเป๋าเรานะคะ ก็โปะมากมันก็ปิดเร็วขึ้น แต่ถ้าโปะน้อยก็ตามกำลังและความสบายใจของเรานะคะ สมมุติว่าเราโปะเดือนละ 100 บาท เรามากรอกตรงนี้นะคะ เพื่อคำนวณวางแผนล่วงหน้านะคะ เซฟระยะเวลาการจ่ายไปตั้ง 12 เดือนนะคะ และประหยัดค่าดอกเบี้ยนะที่ควรจะจ่ายนะ แทนที่เราจะไปลงดอกเบี้ยเท่านี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าเราประหยัดไปเท่านี้เลย 43,275.29 เรากู้เงินตั้งต้นอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะคะ เราจะพอรวมดอกเบี้ยรวมต้นทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รีไฟแนนซ์นะคะ มันจะกลายเป็นมูลค่าหนี้ทั้งหมดอยู่ที่เท่านี้ค่ะ 3.39 หรือเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่1.39 ล้าน อ่ะ เราลองมาเปลี่ยนตัวเลขดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากรอกไปที่ 1,000 ก็จะประหยัดดอกเบี้ยไปตั้ง 300,000 กว่าบาทนะคะ ลองนำไปเล่นดูนะคะแล้วใครอยากจะทราบว่ามันเป็นต้นเท่าไหร่ พี่ดอกเท่าไหร่ให้ไปกดตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ amortization schedule ตัวนี้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้เป็นต้นค่ะ ตัวนี้เป็นดอกนะคะ